ห้ามกินสิ่งเหล่านี้เด็ดขาด ถ้าคุณอยากผอมเร็ว ถ้าคุณอยากหายจากกรดไหลย้อนแบบไม่ใช้ยา อันที่ 1 คือน้ำอัดลม น้ำทุกอย่างที่ซ่า เบียร์ ไวน์ แชมเปญ น้ำอัดลม หรือว่าน้ำโซดา เนื่องจากเขาจะเพิ่มกรดในกระเพาะทำให้คุณขย้อนได้มากขึ้น อันที่ 2 แอลกอฮอล์นะครับ อันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะ คือมันเป็นพิษ มันเป็นสารพิษนะครับ ไม่ต้องดื่มแอลกอฮอล์นะ อันที่ 3 ครับเรื่องของนมวัว นมเปรี้ยว นมช็อกโกแลต นมทุกอย่างที่มีรสหวาน ไม่ผอม แล้วก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนมากขึ้นนะครับ อันที่ 4 อันนี้เรื่องของกรดไหลย้อนอย่างเดียวคือผลไม้ตระกูลซิตรัสที่มีรสส้ม มีรสเปรี้ยวนะครับ ทับทิม ส้ม มะกรูด มะนาว หรือว่าพวกอะไรที่มันเป็นผลไม้เปรี้ยวเลี่ยงไปก่อนนะครับ อันที่5นะครับคือเรื่องของอาหารรสเผ็ดรสจัดนะครับ ก็จะยิ่งกระตุ้นความเป็นกรดนะครับ อันที่ 6 คือเรื่องของของมันของทอดนะครับ โดยเฉพาะพวกเฟรนช์ฟรายพิซซ่าเบอร์เกอร์นะครับ หรือว่าไส้กรอกลูกชิ้นทอดไม่ได้เลย อันนี้คือยิ่งอ้วน ยิ่งมะเร็ง ยิ่งกรดไหลย้อน โอ้โห พัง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 ไม่เอานะครับ ข้อที่ 7 ก็คือพวกชากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มที่มีกาเฟอีนนะครับ ช็อกโกแลตก็ไม่เว้น พวกสาระแหน่หรือว่าพวกมิ้นท์ก็จะกระตุ้นกรดไหลย้อนด้วยนะครับ และทีนี้ต้องกินอะไรให้ผอมเร็วให้หายจากกรดไหลย้อน อันที่ 1 คุณไปเพิ่มกากใยจากเห็ดขาว เห็ดขาวมีวิตามิน D3 อันที่ 2 จากผักใบเขียว ผักใบเขียวได้หมด ผักใบเขียวจะเป็นตะคะน้าผักบุ้ง ผักเคล บรอกโคลีเชียงดาก็จะดีมาก เชียงดาก็จะช่วยเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ศึกษาสูตรเชียงดาอัดเม็ดสกัดปลอดสารของโอ๊กนะ ใครอยากได้พิมพ์ว่าเชียงดา อันที่ 3 คือเรื่องของปลานะครับ โปรตีนจากปลา โปรตีนจากอาหารทะเลมันจะย่อยง่ายนะครับ แล้วกรดไหลย้อนจะหายเร็วขึ้นนะครับ เรื่องของแมกนีเซียมในเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวันนี่คือต้องกินแล้วคุณจะสุขภาพดีขึ้นแบบองค์รวม เรื่องความดัน เรื่องนอน เรื่องเครียด เรื่องกรดไหลย้อนจะดีขึ้น หรือคุณจะไปเสริมแมกนีเซียมมากินก่อนอาหาร 1 เม็ดก็ได้นะครับ ศึกษาสูตรหมอโอ๊คพิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะครับ แล้วข้อสุดท้ายคือโยเกิร์ตสูตรธรรมชาติไม่หวาน ไม่น้ำตาล ไม่มีผลไม้ ไม่เอาปรุงแต่ง ถ้าจะให้ดีที่สุดเอาเป็นโยเกิร์ตที่ทำมาจากธัญพืช หรือทำมาจากผลไม้แท้ กินแทนขนม หรือคุณไปเสริมโปรไบโอติกมาเลยก็ได้ ใครอยากดูของโมก็พิมพ์ว่าโปรไบโอติกนะครับ หรือพิมพ์ว่าเชื้อนะครับ หรือใครอยากได้สูตรลดไขมัน add ไลน์ add มาบอกอยากได้สูตรลดไขมัน โยเกิร์ตมีโปรไบโอติกกินได้ไหม ประมาณ 1 กรัมของโยเกิร์ตมีโปรไบโอติกประมาณ100 ล้านถึง1,000 ล้านตัว มันขึ้นอยู่กับว่าโยเกิร์ตอะไร ถ้าเกิดคุณกินโยเกิร์ตที่มันหวาน โยเกิร์ตที่มันปรุงแต่ง โยเกิร์ตที่มันมีน้ำเชื่อม ความเป็นหวาน ความเป็นน้ำตาล ความเป็นน้ำเชื่อมเนี่ย มันจะลบล้างนะครับ มันจะไป feed ให้เชื้อเลว แล้วมันจะไปลดล้างเชื้อดีให้เติบโตได้ เนื่องจากในน้ำตาลเนี่ยมันจะมีความเป็นกรด เชื้อดีมันไม่ชอบน้ำตาลเยอะ แล้วมันไม่ชอบอะไรที่ปรุงแต่ง ดังนั้นถามว่าโยเกิร์ตมีโปรไบโอติกไหมคำตอบคือโยเกิร์ตอะไร ยี่ห้อไหนสูตรไหน แล้วเขามีเขียนบอกหรือเปล่าว่ามี Live Probiotic นะครับ ถ้าใครอยากเจาะลึกๆ อยากเรียน coaching ลึกๆ ส่วนตัวนั้นอันนี้กินได้ไหมใครไม่อยากลองผิดลองถูก ใครอยากลดความอ้วนแบบ private นะ แบบนักเรียน11นะครับ พิมพ์คุยกับหมอโอ๊คเกือบทุกวันนะครับ ก็พิมพ์ว่าสนใจ 11 เป็นกรดไหลย้อนช่วยโปรไบโอติกได้ไหม ช่วยได้ทางอ้อมนะครับ แล้วก็ถ้าหายแล้วกินต่อได้ไหมกินได้นะครับโปรไบโอติกเนี่ยเปลี่ยนเร็วมากในลำไส้ของเรา ทุกๆ 20 นาทีเชื้อมันหมดวัฏจักรชีวิตอันหนึ่งแล้ว แค่คุณเปลี่ยนอาหารกินวันหนึ่งเชื้อในลำไส้ของคุณก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ดังนั้นการกินโปรไบโอติกสม่ำเสมอเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายอะไร ไม่ตกค้างนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่มาเร็วไปเร็วกินได้ตลอดนะครับ ใครอยากเสริมสูตรหมอพิมพ์ว่าเชื้อ กินอิ่มแล้วนั่งหลับทันทีจะเป็นกรดไหลย้อนไหม ถ้านั่งเนี่ยอาจจะไม่ แต่ถ้านอนเนี่ยแน่นอน คือถ้าคุณกินอิ่มมากกินอาหารผิดประเภทเนี่ยยังไงก็เป็นกรดไหลย้อน น้ำหนักจาก 105 เหลือ 57 สุดยอดมากเลยนะครับ ใช้สูตรคุณหมอนะครับ เบาหวานจาก 180 เหลือ 120 นะครับ เอวลดลงไป 5 นิ้ว สุดยอด ใครได้ประโยชน์นะครับ ใครสุขภาพดีขึ้น มาแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพที่ดีขึ้นจากการฟังหมอโอ๊คด้วย ใครเจอหมอโอ๊คคุณต้องสุขภาพดีขึ้น คุณต้องพุงแฟบลงและคุณต้องมีความสุขมากขึ้น วันนี้หมอโอ๊คลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ